สวัสดีครับพี่ๆน้องๆและผู้ติดตามทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวพัฒนานะครับ ประจำวันที่ 5 ตุลาคม 2565 นะครับ ส่วนแนวทางลาวพัฒนานะครับแอดก็จะให้ตัวเด่นนะครับ ตัวเด่นนะครับก็จะเด่นอยู่ที่0นะครับ เด่น 0 ตัวรองก็คือ 7 นะครับ จับคู่เด่นนะครับ จะมีอยู่ที่ 01 02 03 04 07 71 72 73 74 กันเบิ้ลอยู่ที่ 00 นะครับ เลข 3 ตัวนะครับ จะมีอยู่ 0 0 1 0 0 7 3 0 7 นะครับ ขอให้เฮงๆ ปังๆ นะครับท่านผู้ชม แอดก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ